งอาเสงไปในเมืองพงเอาเจ้าการย้อนไวยสาสิงเสงกันว่าถึงที่เต็งเขมานิพพานาเสสาติกัตติเย็นกูก็กูคนกูขุนกูนางกูเจ้ากูปาสกรรมเลยตะนอนิพพานาสาเพจยโหตุ ต้องบอกกูแต่ มือตัน วันดี ยามดี วันหลงวันทางวันสตังมือเมียดปีศาสนาคำ ก็ตมาคำพระราชเป็นเจ้าเฮาเป็นเดือนสามก็เป็นตั้งแต่เฮาเป็นเดือนกำ เป็นเดือนกำลองห้าคำ เอามาเป็นวันดียามดีวันทอดวันแมดวันเหี่ยววันหลงวันหลงวันทางวันสตังมือเมียดเอาเจ้าขาสัตกาได้มาจบพบพบกันได้มาขอกับบุญจุ่ม เอ่ออาสาครบ หกสิบสามปีที่เขาหกสิบสี่ยอด เอ่อก็นับในต้องแทงหนึ่งปีหนึ่ง อาสักสามสิบปีก็พ้นกับยอดอาสักสี่สิบปีก็พ้นกับยอด อาสักห้าสิบปีก็พ้นกว่าอาสักหกสิบปีก็พ้นกว่า ยามเดี๋ยวเขามาในแหน่เจ็ดสิบปี เออที่อยู่แทงห้าปีสิบปีก็ลอยเงินลอยคำ เออที่ปอกเมืองเก่ารับตาเรื่องเมืองเนี่ย เหมือนเจ้งครูบาจอมแจงเมืองยองหมอเมื่อซื้อนั่นเออนั่นก็ มันจะอายุแปดสิบปีสักห้าสิบสองก็พอ ห้าสิบเต็มอายุห้าสิบเต็มก็พอ มันเจ้าก็ยังรับตาเรื่องเมืองเป็นหมาหัวใจสอดแต่ก็ ลดตายกว่าอมรณะ อมรณะภาคกา และเท่าวันที่สิบเอ็ดนี่ที่สร้างโจเอาถึงเมื่อสร้างโจหาตะวันวันที่สิบนี่เมื่อนอนเชียงราย วันที่สิบเอ็ดนี่ที่สร้างโจที่เผา พระราชทานเพลิงศพ ท่านมหาทวรลูกศิษย์เท่าครูบาบุญจุ่ม มันเจ้าตายอันตั้งอายุห้าสิบปีไว้ ครูบาบุญจุ่มยามเดียว อายุแก่เรือปอแก่เรือแม่ปอเฮา ปอคำลาอายุเศร้าหาตายแปดเฮาเต็มเด็กถึงมาเฮาเกิด